เขาบอกว่าท้องฟ้าและชีวิตเปลี่ยนทุกวัน บางวันสดใส บางวันหม่นหม่น วันที่ฝนตกหรือชีวิตดูท้าทายก็เป็นโอกาส ให้เราได้เรียนรู้และเติบโตค่ะ ทุกวันมีความงดงามในแบบของมันเองค่ะ เราแค่ต้องสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัว อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองและบอกตัวเองว่า ฉันทำได้ดีแล้ว วันนี้ ฉันเต็มที่กับการได้ใช้ชีวิตแล้ว ฉันภูมิใจกับตัวเองจังเลย แล้วแจ็คอยากจะบอกว่า อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองนะคะ แม้จะเป็นรอยยิ้มเล็กๆ ก็ส่งพลังให้ตัวเราได้เสมอนะ ภูมิใจกับตัวเองเยอะๆนะคะ เพราะเราเป็นคนเดียวบนโลก เราต้องใจดีกับตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใจฟูไปกับแจ็ค Podcast นะคะ คุณกำลังถูกโอบกอดด้วยเสียงของลูกสาวคนหนึ่งค่ะ นั่นคือแจ็คนั่นเองค่ะ วันนี้แจ็คมี เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ใจฟูมาฝากเหมือนเดิมค่ะทุกคน
ใจนะคะ
แค่เริ่มต้นก็รู้สึกว่าโอ๊ย ไม่ smooth เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะชวนคุยเกี่ยวกับหัวข้อท้องฟ้าแต่ละวันไม่เหมือนเดิมค่ะ แจ็คชอบคำนี้นะ แล้วแจ็คก็จะใช้คำนี้บ่อยมาก ท้องฟ้าแต่ละวันของเรานี่ไม่ค่อยเหมือนเดิมเลยเนาะ บางวันฟ้าใสสุดๆ บางวันมีเมฆปุกปุย บางวัน ฝนตกพรำๆ บางวันท้องฟ้าแดงสวยตอนเย็น บางวันก็ ร้อนมากๆ นั่นคืออากาศ <laughs> คงไม่ใช่ท้องฟ้า แจ็คเป็นคนหนึ่งที่ชอบออกไปวิ่งค่ะ แล้วแจ็คจะเป็นคนที่ถ่ายรูปธรรมชาติหรือถ่ายรูปท้องฟ้าหรือดอกไม้เก็บไว้ใช่ไหมคะ แล้วท้องฟ้าเนี่ยเป็น รูปที่แจ็คถ่ายไว้ เก็บไว้ดูบ่อยมาก แล้วแต่ละวันเนาะ มันก็จะไม่เหมือนเดิม มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปร่างอื่นๆ สังเกตไหมคะ บางวันก็เปลี่ยน ก้อนเมฆก็จะเปลี่ยน ไปตามสภาพอากาศไหม แจ็คอันนี้แจ็คไม่รู้นะคะ ในเชิงวิทยาศาสตร์เลย ก็ คือเราจะเห็นก้อนเมฆเป็นจับตัวเป็นก้อนเป็นรูปต่างๆนะคะ เราเลยรู้สึกว่าบางวันมันก็สดใส ยิ่งท้องฟ้าหลังฝนน่ะ เป็นท้องฟ้าที่ โอ้ แจ็คชอบมาก แจ็คชอบที่แบบ ตอนหลังฝนตกแล้วแจ็คออกไปวิ่งอ่ะ แจ็คจะเห็นท้องฟ้าแม่งโคตรสดใสอ่ะ จริงๆนะ ถ้าใครสังเกตแบบแจ็ค แจ็คว่าท้องฟ้าในวันที่หลังฝนตก ท้องฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ คำนี้ใช้ได้จริงค่ะ เขาบอกว่าท้องฟ้าก็เหมือนชีวิตของคนเรานะคะ บางวันก็สดใสร่าเริง บางวันอาจจะหม่นหมองเงียบๆ เหมือน ตื่นเช้ามาปุ๊บเห็นท้องฟ้าหม่นๆอ่ะ เรารู้สึกว่าโอ้ใจเราไม่ค่อยโอเค เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสดใสอะค่ะ บางวันฝนตก ที่ทำให้เราชุ่มฉ่ำหัวใจ แต่แจ็คชอบเปรียบเทียบว่า ฝนตกในใจอะ ถ้าฝนตกเท่ากับว่าเรารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะ เรารู้สึกเสียใจ ฝนตกในใจ คำนี้จะใช้คำว่า เรากำลังรู้สึกว่าเรากำลังเสียใจค่ะ แจ็คก็เลย จะ ให้ช่วงเวลาที่ฝนตกอย่างเงี้ย เป็นช่วงเวลาที่แทนในใจว่าตอนนั้นน่ะ แจ็คกำลังร้องไห้อยู่ค่ะ บางวันพระอาทิตย์ตกก็สวยแบบที่เราไม่ทันคาดคิด แจ็คชอบนะ คือแจ็คเป็นคนที่ ชอบออกไปวิ่ง แล้วคือ นั่งดูพระอาทิตย์ตกอย่างเงี้ย ทำให้เรารู้สึกว่า โอเค ฉันได้ใกล้เวลาที่จะ พรุ่งนี้แล้ว ก็จะได้เริ่มต้นใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเรียนรู้จากวันที่ หม่นๆ ได้เหมือนฝนที่ทำให้โลกชุ่มฉ่ำนะคะ และก็ชื่นชมวันที่สดใสเหมือนแดดที่เติมพลังให้เราได้นะคะ เขาเปรียบเทียบ ชีวิตคนเรา มีดีและวันไม่ดีค่ะ ยังไงดีนะ ชีวิตคนเราก็มีวันดีและวันไม่ดี ทุกวันมีคุณค่าเสมอค่ะ ลองสังเกตนะคะ เวลาที่ฝนตกเบาๆ เราอาจ ได้ยินเสียงหยดน้ำ ต๊อก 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 <laughs> พอแจ็คไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เสียงนะคะ ก็เอาอันนี้ดีกว่า <laughs> ได้กลิ่นดินที่ชุ่มฉ่ำ พูดถึงกลิ่นดินที่ชุ่มฉ่ำ ทุกคนแจ็คอยู่ใน กับธรรมชาติตั้งแต่เด็กจนโต แจ็คอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ คือแจ็คอยู่ตั้งแต่เด็กที่เป็นดินแดง หน้าบ้านแจ็คเป็นเนิน แล้วหน้าบ้านของแจ็คอะเป็นดินแดงเลยค่ะ เป็นหินกรวด ดินแดง แล้วตอนเวลาเราไปเรียนอะ เราสามารถเอาดินแดงเนี้ยไปทำเป็นกรองน้ำได้อะ ทุกคนแจ็คอยู่จนถึง แจ็ค ค่อนข้างที่จะบ่งบอกอายุของตัวเองมาก แต่แจ็ครู้สึกว่าเวลาที่ฝนตกในช่วงวัยที่ทุกวันนี้มี คือทุกอย่างมันพัฒนาไปเนาะ แล้วถนนอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้จะแบบเป็นเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนน่ะ เวลาฝนตกอะค่ะ เราจะได้กลิ่นดินขึ้นมา เรารู้สึกว่า เฮ้ย ดินตัวนั้นน่ะ น่าทานมากๆ เรารู้สึกว่ามันหอมอะ เรารู้สึกว่า เราก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราจดจำของเรื่องของวัยเด็กได้อะค่ะ บางครั้งนี่แหละ ช่วงเวลาที่ทำให้เราใจฟูได้แบบไม่คาดคิดเลยค่ะ หรือบางวันที่ฟ้าใส เราสามารถเดินเล่นรับลมและเห็นรังนกบนต้นไม้ได้นะคะ เห็นดอกไม้ที่บานเพียงวันเดียว สิ่งเล็กๆเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกเชื่อมต่อชีวิตและโลกใบนี้ค่ะ ชีวิตก็เหมือนท้องฟ้านะคะ บางวันสดใส บางวันหม่นหมอง บางวันฝนพรำ แต่ทุกวันมีความงดงามของตัวมันเองค่ะ ถ้าวันไหนรู้สึกเหนื่อยท้อหรือชีวิตหม่นหม่นลองมองขึ้นไปท้องฟ้านะคะ นี่คำนี้ใช้ได้จริงสำหรับแจ็คนะคะ <laughs> ทุกคนลองเอาไปลองใช้ดูนะคะ คือท้องฟ้ามันกว้างเนาะ เวลาคือได้ยินคำนี้บ่อยด้วย แล้วแจ็คก็เอามาใช้กับตัวเองด้วย คือเราชอบมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วรู้สึกว่าสบายใจขึ้น รู้สึกว่าเรื่องที่เรากำลังหนักใจ มันค่อยๆผ่อนลงอะค่ะ ลองไปทำดูนะคะ มันดีขึ้นจริงๆนะ อาจจะไม่ได้ดีขึ้น 50% หรือ 100% อาจจะดีขึ้นมาสัก 10% อย่างน้อยมันก็ดีขึ้นนะคะ ลองเอาตัวเองออกไปมองท้องฟ้า ในวันที่รู้สึกว่าเหนื่อยล้าจากงานค่ะ ลองทำดูนะคะ ลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงเล็กๆรอบตัว แล้วบอกกับตัวเองว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปค่ะ และฉันยังอยู่ตรงนี้ได้ดีแล้ว ช่วงเวลาที่เราได้หยุดและมองท้องฟ้านะคะ เหมือนเราได้ชาร์จพลังใจตัวเองค่ะ เติมความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบตัวค่ะ และเข้าใจว่าชีวิตก็สวยงามในแบบของมันเอง ก่อนจะจบวันนี้นะคะ แจ็คอยากนั่งสรุปตั้งแต่ที่เราคุยกันมาเนาะ วันนี้ก็อาจจะไวหน่อยเนาะ อาจจะเรื่องราวอาจจะไม่ได้แบบเยอะเหมือนวันก่อนนะคะ วันนี้ก็เราคุยเรื่องเกี่ยวกับว่าท้องฟ้าแต่ละวันไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เขาบอกว่าท้องฟ้าและชีวิตเปลี่ยนทุกวัน บางวันสดใส บางวันหม่นหม่น วันที่ฝนตกหรือชีวิตดูท้าทายก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโตค่ะ ทุกวันมีความงดงามในแบบของมันเองค่ะ เราแค่ต้องสังเกตสิ่งเล็กๆรอบตัว อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองและบอกตัวเองว่า ฉันทำได้ดีแล้ว วันนี้ฉันเต็มที่กับการได้ใช้ชีวิตแล้ว ฉันภูมิใจกับตัวเองจังเลย ชีวิตไม่จำเป็นต้องเหมือนใครค่ะ และท้องฟ้าไม่จำเป็นต้องเหมือนเดิมทุกวัน และทุกความเปลี่ยนแปลงนั้นช่วยให้เราเติบโตและทำให้ใจของเรานะคะ แข็งแรงขึ้นทุกวันค่ะ สำหรับแจ็คนะ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ของแจ็คนะคะ อาจจะมีการสะดุดเล็กน้อยไปนะคะ ตอนนี้ก็ กลับมาทำพอดแคสต์ไว้ให้ตัวเองคนในอนาคตกลับมาฟังและก็ยินดีมากเลยนะคะ ถ้าทุกคนเข้ามาฟังพอดแคสต์ของแจ็คแล้วได้สิ่งดีๆกลับไปนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะที่อยู่ด้วยกันจนถึงท้ายคลิปแล้วเนาะ แจ็คก็อยากบอกว่าเดินไปตามจังหวะของตัวเองนะคะ และมองหาความงดงามรอบตัวของเราค่ะ ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาทุกๆ EP เลยนะคะ แล้วแจ็คอยากจะบอกว่าอย่าลืมยิ้มให้ตัวเองนะคะ แม้จะเป็นรอยยิ้มเล็กๆ ก็ส่งพลังให้ตัวเราได้เสมอนะ ภูมิใจกับตัวเองเยอะๆนะคะ เพราะเราเป็นคนเดียวบนโลก เราต้องใจดีกับตัวเองนะคะ โอเค แล้วเจอกับแจ็คใหม่เนาะ EP หน้า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะ